เวลาที่รถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุนะครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับตัวพวกกระดองโลตัสก็คือเวลาซ่อมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเวลาถอดตัวชิ้นส่วนออกมา เวลาคุณดูข้างในมันจะไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้มันเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูนะครับว่าวิธีการซ่อมของผมเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตนะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยมันจะมีอุบัติเหตุตรงช่วงด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ คือทีนี้เนี่ยเวลาเราซ่อมเนี่ยครับทาง Luxury Part เราซ่อมโดยการที่ว่าซ่อมซ้ายขวาให้มันเหมือนกัน หลังจากที่เราซ่อมซ้ายขวาให้เหมือนกันเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บเราจะมีการขัดตัวชิ้นงาน ซึ่งถ้าสมมติว่าเพื่อนๆดูชิ้นงานนะครับซ้ายกับขวาเนี่ยมันจะเหมือนกันเลยนะครับ เวลาเราซ่อมเนี่ยเราจะไม่ได้ซ่อมแค่ข้างเดียวนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเนี่ยจะเหมือนกันเลย แล้วก็มีการสาดสีใหม่ ซึ่งการสาดสีใหม่เนี่ยนะฮะเวลาที่คุณรื้อตัวกระดองออกเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าตัวชิ้นงานเนี่ยมันจะดูเรียบร้อยนะครับผมสมมติว่าถ้าท่านไหนที่เอาเข้ามาทำที่ Luxury Part เนี่ยผมก็จะบอกว่าสบายใจเรื่องนี้เพราะว่าตรงนี้ผมทำเหมือนกับรถเนี่ยเป็นรถของผมเองเลยนะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจอยากเอารถมาซ่อมนะครับคือ Luxury Part เราเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านไฟเบอร์กลาสอยู่แล้วทุกชนิดคาร์บอนไฟเบอร์หรือไฟเบอร์กลาสเนี่ยคือเราชำนาญนะฮะ ถ้าสมมติมีท่านไหนเนี่ยสนใจสไตล์การซ่อมของผมนะครับก็สามารถติดต่อผมมาได้ที่เบอร์นะครับ 0843337773 ผม Big Luxury Part ยินดีให้บริการครับและพบกับผมใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ